การดาวน์โหลดติดตั้ง Thai Law Output Style by ชนินพรสุโชควีระวงศ์ค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์ห้องสมุด library dot t u dot a c dot t h เลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอแถบเมนูลัดสีดำ คลิกปุ่มสีแดงด้านขวามือเพื่อเปิดแถบเมนูลัด ไปที่เมนู Research Support แล้วไปที่เมนู Bibliographic Tools จากนั้นจะเจอโปรแกรม EndNote พร้อมคำอธิบาย เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีให้ดาวน์โหลด Thai Law Output Styles ซึ่งเป็นรูปแบบการอ้างอิงงานเขียนทางนิติศาสตร์สำหรับงานเขียนเนื้อหาภาษาไทย เวอร์ชันนี้เป็นตัวทดลองใช้งาน หากผู้ใช้มีข้อเสนอแนะการใช้งาน สามารถแจ้ง Feedback มาที่อีเมล chanin ห้าสิบห้า at staff dot t u dot a c dot t h ได้นะ กลับมาที่หน้า EndNote คลิกดาวน์โหลด Thai Law Output Styles จากนั้นคลิกดาวน์โหลด จากนั้นเลือกที่เก็บไฟล์ คลิก Save คลิกแสดงในโฟลเดอร์ ย้ายโฟลเดอร์ไปมุมที่ถนัดของหน้าจอ จากนั้นเปิดโฟลเดอร์อีกอัน ไปที่ Drive C จากนั้นไปที่ Program File เอ็กซ์ แปดสิบหก คลิก EndNote ยี่สิบ ไปที่ Style Copy Style OSCOLA fourth Thai Work ไปเก็บไว้ใน Style ของ EndNote คลิกปุ่ม Continue เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดติดตั้ง Thai Law Output Style แล้ว จากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้งาน Style OSCOLA fourth Thai Work ไม่ยากเลย เปิดโปรแกรม EndNote ไปที่เมนู Style ด้านล่าง คลิก Select Another Style ใส่คำค้น OSCOLA Enter เลือก Style OSCOLA fourth Thai Work คลิก Choose ที่เมนู Style จะปรากฏตัวเลือก Style OSCOLA fourth Thai Work แล้ว การนำบรรณานุกรมไปใช้งาน วิธีที่หนึ่ง Copy แล้ววางใน Microsoft Word เลือกรายการหนังสือที่ต้องการอ้างอิง จากนั้นคลิก Send ทางด้านขวามือ เลือกการ Export ด้วย EndNote คลิกโอเค คลิกผลการดาวน์โหลดด้านล่าง รายการบรรณานุกรมจะปรากฏที่โปรแกรม EndNote ไปที่เมนู Style เลือก Style OSCOLA fourth Thai Work คลิก Copy ทางด้านขวามือเพื่อทำการ Copy บรรณานุกรม จากนั้นวางบรรณานุกรมใน Microsoft Word ถัดมาเป็นการนำบรรณานุกรมไปใช้งานวิธีที่สอง ใช้เมนู Insert Selected Citations ไปที่โปรแกรม EndNote เปลี่ยนสไตล์เป็น OSCOLA fourth Thai Work เลือกรายการบรรณานุกรมที่ต้องการ กลับมาที่โปรแกรม Microsoft Word วางเคอร์เซอร์ในตำแหน่งที่ต้องการแทรกเชิงอรรถ ไปที่ References คลิก Insert Footnote จากนั้นไปที่ EndNote ยี่สิบ คลิก Insert Citation เลือก Insert Selected Citation จะปรากฏการอ้างอิงเชิงอรรถ และการอ้างอิงท้ายเล่มแบบนี้เลย สำหรับวิธีนี้การอ้างอิงหนังสือจะต้องมีการแก้ไขในส่วนของชื่อหนังสือให้เป็นตัวเอียงด้วยนะ จบแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ?